ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
บ้านเขียวขุมทรัพย์ ยังไงสุดท้ายด้วย
สุดท้าย ใช
ค่รับ
คือเป็นอย่างนี้ค่ะบ้านหลังเนี้ยก็คืออยู่ที่บ้านนานครนายกเป็นบ้านของคุณลุง หนูสมัยเด็กๆใช่ค่ะลุงหนูชื่อใช้คุณลุงหลุยแล้วกันค่ะ
ครับ อา
คุณลุงหลุยเนี่ยเขาก็มีพี่น้องเนาะแล้วก็มีคุณย่าก็คือ ส่วนมากเนี่ยทางบ้านหนูจะเรียกเขาว่าคุณยายค่ะยายชื่อหวาน
ครับ
คนที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่ใส่ชุดเนี่ยค่ะที่พี่เป้ที่เห็นในเฟซเนี่ย
เออๆครับอืมๆ
แหละ ก็จะมีของเด็ดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หนูเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เรื่องมันมีอยู่ค่ะหนูว่านัดกันตระกูลใหญ่เลยตระกูลของพวกหนูอ่ะเฮ้ยเราไปนครนายกนะบ้านเขียวน้ำมันแห้งเลยหลังที่มันท่วมมาเกือบ10 ปีเนี่ยมันเพิ่งมาแห้งตอนหน้าหนาวเลย
ครับ
อ่ะไปกันยังไงบอกว่าโอเค11 โมงแล้วหมุนไปบ้านนานครนายกกัน หนูก็อ่ะไปเสร็จปุ๊บก็ มีเข้าไปขับไปตามทางมันก็มีวัดแวะอะไรก็แวะไปแล้วก็แวะกันระหว่างทางเพื่อจะนัดเจอแล้วก็ขับรถตามกันไปค่ะ
ครับ
รถจะมีสองคันก็คือมีรถกระบะของหนูเองเลยแล้วก็รถของคุณป้า
อืม ครับ
ค่ะอีกก็คือไปอย่างละคัน ทีนี้ไปถึงบ้านใช่ไหมพี่เป้พี่เป้เข้าใจ
เออ
feel แบบ เราไม่ค่อยได้เจอญาติพี่น้องไหมเราไปทำงานเราไปอยู่นั่นอยู่นี่ต่างจังหวัดเราไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านอะ
อืม ครับ
เข้าไปวันแรกหนูอึ้ง
อึ้ง
ใช่เพิ่งรู้ว่าลุงมีหจกมีบริษัทของตัวเองเกี่ยวกับ
อ๋อ
พวกก่อสร้าง
ครับ
ใหญ่มาก
อืม
เอาหนูก็ยืนอึ้งแล้วหนึ่งช็อต เฮ้ย นี่กูมาผิดที่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ลุงก็หวัดดีอ้าวยาแดงหวัดดีครับ ป้าหนูก็หวัดดีค่ะยาแดงบอก
อืม
โอเคลูกเป็นไงบ้างเออมานั่ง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 ยาแดงเนี่ยค่ะจะเป็นน้องสาวของยายหวาน
ครับ
จะเป็น feel เหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆลุยๆ
อืมอืม
เก่งๆหน่อยอ่ะ ก็นั่งคุยกันยาแดงพูดว่าเอ้ย ไอ้หนู
เออ
เตรียมรถเลยนะเข้าบ้านเลย
ครับ
ทางมันแห้งแล้วโอ้โหโซมา10 ปีไม่เคยปีหน้าหนาวยาเนี่ย
อืม
เข้าเลย หนูก็คิดในใจจะเข้ายังไงดีเนาะทางก็แคบทางก็น้อยนึง
ครับ
มันน่ากลัวมากเลยนะพี่เป้นึกสภาพดิทางแคบพอดีรถแล้วมันเป็นร่องล้อไปเลยอะ
อืม
ลงไม่ได้คือว่าร่วงคือข้างทางแน่นอนนะหงายแน่ๆหนูก็บอกว่าเออหนูไม่ขับได้ไหมพ่อหนูกลัวร่วงไปแบบหงายอ่ะหนูไม่อยากเสี่ยง
ครับ อา
เพราะว่าหนูก็ห่วงออร่าเนาะออร่าเป็นรถกระบะหนูเอง
ครับ
ออร่าแบบมันก็มันโอเคอ่ะมันได้อ่ะ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเราก็ไม่ชิน
ครับ
ทีนี้ลุงหลุยก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะขับเองไม่เป็นไรบอกอ๋อได้ค่ะนะเดี๋ยวจัดการให้คนที่ไปขนบ้านก็คือลุงหลุยขับรถเข้าไป
ครับ
จะมีย่าแดงป้าพ่อหนูแม่รวมเดินตามทางกันไป
อืม
สภาพทางค่ะพี่เป้คือมันเป็นเหมือนแบบบ้านคนรวยเรียงกันไปเลยหลายหลัง
อืม
แล้วก็ค่อยไปเป็นป่ากล้วยใหญ่เต็มไปหมดแบบป่ากล้วยทึบๆอะค่ะ
ครับ
แล้วทางมันก็เป็นทางเลนเดียวแบบเป็นร่องไปเลยขับไปจนถึงข้างใน ถ้าพี่เป้ไม่เห็นภาพดูภาพประกอบได้เลยค่ะหนูส่งไปในเฟซเรียบร้อย
เออๆ ครับไม่เป็นไรเล่าไปเลยครับน้องอัน อืมๆ
แล้วทีนี้ค่ะมันเป็น ตอนที่ขับไปถึงหน้าบ้านนะคะพี่เป้หนูมองไปในบ้านหนูขนลุกนะ
เออ
บ้านสีเขียวหลังเดียวเด่นตระหง่านไม่มีใครยุ่งเลย
ครับ
รอบๆคือเป็นโรงงาน ผลิตปูและฝุ่นแบบขอโทษนะรถสิบล้อวิ่งนี่คือฝุ่นคึกอ่ะ
อืมอืม
ฝุ่นแบบถ่านหินฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นขาว ใช่ค่ะ
ครับ
ลักษณะบ้านก็คือเป็นบ้านไม้นะคะ ชั้นเดียวเป็นบ้านไม้สองชั้นก็คือประมาณว่า
ครับ
ข้างล่างเป็นใต้ถุนมีโอ่งมังกรหลายสิบใบเลยนะข้างบนก็เป็นบ้านหน้าจั่วเหมือนบ้านพักครูสมัยก่อนนะคะ
น้องอันน้องอันน้องอันอย่าเพิ่งส่งลูกมาน้องอันเล่าก่อนเออๆเดี๋ยวจะเออๆๆๆเล่าไปเลย
ได้ได้ค่ะ ส่งรันไปก่อนค่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนหนูว่าเอาไว้ checklist เพราะว่าตอนนี้
เออๆเพราะ ว่าพี่ก็ดูไม่ได้ตอนเนี้ยเออ
ได้ค่ะคือหนูว่าส่งไว้เพื่อที่
เออ ครับ
checklist ว่าอ่ะเล่าถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เอาสคริปต์เลยหนูพูดสดเลยเพราะว่าสคริปต์หนูอยู่ที่บ้าน
อืมๆ ครับได้ครับ
ขออนุญาตส่งนะคะพี่เป้ หรือแบบเหมือนประมาณว่าส่งแยกไว้อะค่ะให้รู้ว่าเราถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
อ่ะทีนี้หนูก็ขึ้นบ้านมาค่ะพี่เป้บ้านก็เป็นบันไดไม้โบราณทั้งบ้านเป็นไม้ยางแล้วก็ไม้แดงค่ะ ซึ่งลักษณะบ้านมันก็ซีดๆโทรมๆฝุ่นเขอะไปหมดแหละ
อืม
หนูเนี่ยเดินเข้าบ้านมาสิ่งที่หนูเจอคือ มีหนังสือเล่มหนึ่งร่วงอยู่ค่ะก็คือจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัวพิจารณาคดี
ครับ
ซึ่งตอนนี้หนูกำลังมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่ในครอบครัวหนูแล้วหนูก็เลยรู้สึกเฮ้ย ทำไมเรามาเจอหนังสือกฎหมายวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วเอะใจนะพี่เบ้เอ้ยมัน ยังไงวะมันต้องมีอะไรที่แบบเขาจะสื่อถึงเราแหละ
ครับ
หนูก็เลยจัดการถ่ายรูปถ่ายคลิปเก็บไว้เลยแล้วก็ ตอนนั้นนะคะหนูก็เลยเดินเข้าไปในบ้านลักษณะในบ้านคือชั้นสองเนี่ย เป็นมีสองห้องนอน
อืม
ห้องนอนแรกอะค่ะมันจะเป็นห้องนอนของคุณพ่อกับคุณแม่พี่ ลุงหนูห้องที่สองจะเป็นห้องนอนของลุงหลุย
ครับ
กับพี่น้องเขาแหละ หนูเดินเข้าไปบอกย่าแดงมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะเดี๋ยวหนูช่วยกันเก็บหนูก็คุยกันในครอบครัวหนูว่าอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับย่าแดงกับลุงหลุยก่อนนะจะทำอะไรต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะ
อืม
ทีนี้คุณพ่อหนูเขาก็ยกมือไหว้ไหว้แล้วเขาก็สวดคาถาขอค่ะเขาจะพูดว่าอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธยะปัทวีคงคาพระภุมมะเควาคามามิหังคือขออนุญาต
โอ้อาครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
อืม
แล้วก็สวดอีกคาถาหนึ่งทีนี้พ่อเขาก็หยิบของขึ้นมาเขาก็หยิบหุ่นพยนต์ของเขาอะค่ะที่ห้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ขึ้นมาบอกว่าโอเคเอาติดตัวไว้ก็ดีเราไม่รู้ว่ามีอะไรในบ้าน พ่อบอกพ่อรู้สึก เอ๊ะนี่มันเอ๊ะมันยังไงวะมันรู้สึกอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเคพ่อมีของพี่ดำพ่อมีของพ่อใช่ไหมหนูเอาพี่ดำมาด้วยพี่ดำก็คือหุ่นพยนต์ของหนูเอง
ครับ
หนูก็มีของของหนูอยู่ได้รู้เรื่อง เขาก็สวดหนูก็สวดของหนูเขาก็สวดของหนูแล้วบอกว่าเอางี้หนูกับพ่อเป็นคนเข้าไปเปิดห้องเองนะ
อืม
เพราะหนูกับพ่อทั้งคู่ดวงแข็ง วันเสาร์ทั้งคู่
ครับ
เปิดห้องเข้าไปปึ้งแรกเลยห้องของ คุณย่าหวานค่ะ
อา
หนูไปเจอ กระติก เอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับกาน้ำร้อนนะคะกาน้ำโบราณสีน้ำเงิน
ครับ
อยู่ดีๆดูเห็นเป็นกาน้ำเนี้ยจากที่มันอยู่ตรงนั้นอะ มันเลื่อนกึก กึกไปทางขวา
อืมๆๆ
มันเลื่อนนะคะหนูถ่ายรูปไว้อยู่
ครับ
มันเลื่อนกึกกึกสองกึก
อืม
อ่ะหนูก็เงียบ หนูก็ยืนมอง แล้วหนูก็เลยไหว้ถามย่าไหว้ถามในสิ่งในบ้านว่านี่มันคืออะไร
อืมครับ
หนูก็เลยหันไป มีลมพัดเนี่ยมันวูบผ่านหน้าต่างเข้ามาทางหนู หนูหันไปถามย่าแดงย่าแดง ไอ กาน้ำร้อนสีน้ำนี่คืออะไรอะ
อืม
กาน้ำโบราณเนี่ยคืออะไรย่าแดงบอกว้าวชิบหาย
อืมอืม
ผีหม้อยังไม่เอาออกอีกเหรอ
ผีหม้อ
ใช่ค่ะหนูฮะ
เออ
ผีหม้อ ผีหม้อคืออะไรวะ
เออ
ไม่เคยเจอพี่นะอยู่มาทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินคำว่าผีหม้อ
ครับ
พี่เป้นึกสภาพนะ
อืม
มันเป็นเหมือนกาน้ำร้อน
ครับ
แล้วก็เลื่อนเลื่อนกึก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 อย่างนั้นอะเป็นพี่เป้มันน่าคิดว่ามันคืออะไร
อืม
มันคือเหมือนผีย่าหม้อนึ่งค่ะ พิธีกรรมความเชื่อโบราณทางชาวล้านนานับถือบรรพบุรุษโดยใช้หม้อนึ่งเป็นสื่อการประทับทรงเพื่ออำนวยโชคชะตาแก้คุณไสยรักษาการเจ็บป่วย
อืม
มันคือสิ่งที่อยู่ในนั้นก็คือเป็นบรรพบุรุษของเขาแหละหนูว่านะ
เหรอ เออๆ
ใช่ มันเลื่อนต่อหน้าหนูเลยนะพี่แล้วหนูก็แบบยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าห้องก็คือเราไม่พูดอะไรเงี้ยเราเห็นเราไม่พูด
ครับ
แล้วก็อ่ะโอเคหนูก็เลยบอกย่าแดง จัดการให้หนูหน่อยเขาบอกเออเออเดี๋ยวจัดการให้แกก็โทรเรียกคนที่บ้านที่มีวิชาเรื่องข้องไม่รู้อะค่ะ
ครับ
มาจัดการให้ประมาณชั่วโมงนึงก็เอาอัญเชิญออกบ้านไป
อืม
โอ้ทีเนี้ยค่ะตอนที่หนูนั่งรอกันอยู่ใต้ถุนบ้านนี่ก็กลัวเหมือนกันแบบไม่รู้อะไรจะร่วงใส่หัวอะไรฝุ่นก็มีอะไรก็มีแถมข้างนอกก็จะเป็นฝุ่นคุ้งไปทั่วเลย หนูก็เลยพูดว่าเออบ้านหลังเนี้ยไม่ต้องไปขายเศษมันหรอกยกน็อกดาวน์ไปทั้งหลังเลย ขายไปก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกยกน็อกดาวน์ไปทั้งหลังหรือไปเข้าไปพิพิธภัณฑ์ให้หมดแหละ
ครับ
อะไรที่มันมีดีก็อยู่ดีไปแต่ที่ไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วก็ของในบ้านน่ะเราไม่รู้มันมีอะไรบ้างเราก็ไม่อยากไปยุ่งไม่ใช่ของเรา พ่อหนูก็บอกเออเออให้พี่หลุยส์ตัดสินใจเถอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่ะโอเคหนูก็ขึ้นผ่านไป1 ชั่วโมงค่ะประมาณบ่าย 2ก็ขึ้นบ้านกันไป ไปเคลียร์กันอะไรกันย่าแดงก็เล่าว่าผีหม้อเหมือนแบบเป็นเหมือนของดูแลบ้านนะคะ
อืม
เอาไว้แบบดูแลว่าไม่ใครขึ้นบ้านโจรขโมยอะไรเงี้ยก็จะโดนหลอก อ่ะเราก็เก็ตไม่พูดอะไร หนูเดินเข้าไปในบ้านนะคะในบ้านเนี่ยหนูไปห้องเก็บห้องของคุณย่าหวานก่อน ตอนนี้หนูกำลังเก็บห้องเนี่ยค่ะอยู่ตรงหน้าต่างกำลังเก็บของสะบัดนั่นสะบัดที่อยู่ดีๆลมมันพัดมาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหน้าต่างปิดดังปั้งใส่หน้าหนูเลย
เออ
หนูก็สะดุ้ง แล้วอยู่ดีๆมันมีหนังสือหล่นตึกลงมาค่ะ
ครับ
หนูก็แงะไปฝั่งซ้ายรู้ไหมคะพี่เป้หนูเจออะไร
เจออะไรครับ
หนังสือกฎหมายสำหรับนิติกรประมาณ20 เล่ม
อืม
เรียงอยู่ในชั้นแอดเลยค่ะ
ครับ
อุ้ยหนูแบบดีใจมากพี่เป้ เฮ้ยหนังสือกฎหมาย
อืมๆ
หนูว่าอยากเรียนรู้กฎหมายคือหนูชอบแบบดูโคนันเชอร์ล็อกโฮมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับอืม
เอออยากรู้กฎหมายอยากรู้เป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเอามาดูโหพี่เป้มันเป็นของสำนักกฎหมายโดยตรงเลย
อืม
หนูเลยถามว่ายาแดงหนังสือกฎหมายนี่คืออะไรคะ
ครับ
อ๋อ ก็ตาของเองอ่ะเขาเป็นนิติกร อยู่กรมที่ดินทั้งตาทั้งพี่ชัยหลุยน่ะแหละบอกอ๋อโอเคค่ะรับทราบ หนูก็เลยหยิบหนังสือออกมาเนาะเอามาวางตื่นเต้นเปิดหนังสือดูนั่นนี่ไป แงะไปเจอแผ่นซีดีกับสแลมดังแบบเทปมวยปั้มสมัยก่อนนะคะคือแผ่นแท้หมดเลยอ่ะ
อืม ครับอืม
เป็นปึ้งโอ้โหหนูดีใจมากโอ้โหขุมทรัพย์อะไรวะเนี่ย
เอออ้าว
อุ้ยหนูแบบก็เลยไหว้บอกว่าหนูขอแค่หนังสือนิติกรเนาะกับ
ครับ
ขุมทรัพย์ก็คือแบบแผ่นซีดีแผ่นเกม
เหรอ
เทปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือว่าขอเขาแค่นั้นแหละแบบขอแค่นี้แหละหนูไม่เอาเยอะ ทีนี้เขาพี่เป้หนูก็เดินเข้าไปในห้องอีกอยู่ดีๆมันมีล็อกเก็ตหัวใจหล่นลงมาต่อหน้าหนูเลยปึ๊ก
ครับ
แล้วก็เปิดออกมาเป็นสร้อยคอเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับครูค่ะ
อืม
ก็คือพวกเข็มกลัดราชพิธีอะไรต่างๆเนี่ยหนูก็อึ้งแป๊บนึง คิดในใจเอ๊ะทำไมวะ ของแบบนี้มันเป็นของส่วนตัวนี่มันไม่กล้ายุ่งหรอก ทีนี้แกเดี๋ยวบอกเฮ้ยมันของไอ้หวานนี่หว่าเอาไปเลยหนู
เอ อๆๆ
เออ มันจะดีเหรอคะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออเออเอาไปเถอะไอ้หวานมันเป็นครู อ้าว เป็นครูเหรอคะหนูก็เป็นครู
อืม
หนูบอกอ่ะเก็บเก็บเก็บเขาก็ยัดใส่มือหนูหนูก็เก็บมา ก็ใส่มาในกล่องเดียวกันแหละค่ะ
ครับ
ทีนี้หนูก็ใส่กล่องเดียวมาหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบว่าเออว่ะสงสัยย่าหวานก็คงอยากให้กำลังใจเราเนาะเราจะได้เป็นครูสักทีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คิดไปเรื่อยของหนู จนกระทั่งตอนที่หนูกำลังเก็บของส่วนตัวของคุณย่าหวานนะคะหนูไปเจอรูปคุณย่าใช่ไหมคะ
อา
ในรูปของคุณย่าเนี่ยจะมีเหมือนเขาเรียกว่าติดตาติดอกอะค่ะตาประทับอะไรสักอย่างหนึ่งหนูก็จำชื่อไม่ได้หรอก
ครับ
เป็นเหมือนบอกว่ายศเนี่ยระดับนี้แบบเป็น
อืม
การประกาศว่าระดับนี้ได้รางวัลระดับนี้ระดับนี้สองยศ ทีนี้หนูก็ เห็นรูปแล้วหนูก็เอารูปออกมาวางหน้าบ้านแล้วก็ปัดปัดปัดฝุ่นเข้าไปในบ้านนี้ เจอกล่องสีแดงอันที่หนึ่งเป็นตาคุดติดอยู่รอยถลอกเต็มเลย
อืม
แล้วหนูก็หยิบขึ้นมาดูเปิดกล่องเฮ้ยนี่มันตาของคุณย่านี่ หนูก็เอาไปวางก็บอกลุงตีคะหนูเจอของลุง ลุงตีก็คือเป็นลุงอีกคนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ที่เหมือนเขา มาช่วยเก็บอีกอย่างหนึ่ง ลุงตีบอกเฮ้ยมันของลุงหลุยเอาไปให้ลุงหลุยดิมันของแม่มันบอกอ่ะโอเคก็ไปแต่พอหนึ่งเราลุงเขาก็บอกเดี๋ยวลุงกลับก่อนนะลุงมีงานอ่ะหนูก็ไปของหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอไปอีกมุมห้องหนึ่งหนูก็เจอกล่องแดงอีกพี่เป้
อืมๆ
เจอทั้งสองกล่อง สรุปมันคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์
อืมครับ
ของคุณย่าค่ะ
เออ
ใช่หนูก็อึ้ง
อืม
หนูถามย่าแดงว่าย่าทำไมหนูเจอของคุณย่าหวานแบบนี้ล่ะ
อืม
ได้เจอระดับนี้แล้วหนูก็เปิดกล่องดูอ๋อคุณย่าหวานเขาได้รับพระราชทานมาเลยโดยตรง
ครับ
แล้วก็ได้จากสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยโอ้โหเขาเป็นครูระดับไหนเหรอคะเขาบอกว่าย่าหวานเป็นครูจนเกษียณค่ะเป็นข้าราชการที่มีเงินมากในสมัยนั้น
อืมๆ
แล้วก็ย่าหวานเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงลูกด้วยเหมือนแบบว่าเลี้ยงลูกด้วยแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็เหมือนฟีลแบบ สะสม ของต่างๆไว้เยอะ หนูก็บอกอะไรบ้างเหรอคะหนูบอกไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็ต้องลองดูเองเพราะว่าคุณย่าเขาก็ไม่ได้อยู่ หนูก็เลยตัดสินใจเดินสำรวจรอบบ้านนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง สำรวจไปสำรวจมาเนาะจากที่หนูเห็นนะคะ หนูก็เห็นเป็นแบบขอโทษนะพี่เป้
อืม
หนูก็มองไปบนกำแพงบ้านอะไรไม่รู้มันทำให้มันดลใจหนูก็เลยแงะไปกำแพงบ้านหนูไปเจอภาพฝังมุก
เออๆครับ
ผ้าฝังมุกอันเนี้ยมันสวยมากพี่เป้หนูชอบมากมีลายสีลายและหนูชอบลายที่เป็นไก่ฟ้าที่สุด
ครับ
เพราะมันเป็นของที่ดูแบบเอ้ยทำไมมันดึงดูดใจจัง เห็นแล้วรู้สึกว่าเออเราก็คงไม่มีวาสนาได้ครอบครองหรอกเนาะ
อืม
มันเป็นของแพงอะ เราก็ไม่กล้ายุ่งเราก็เลยเกรงใจก็แบบได้จะเก็บแล้วก็บอกย่าหวานในใจว่าเดี๋ยวเอาไปประมูลหรือไปขายให้จะได้หาเงินมาให้คุณลุงหลุยนะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้หนูก็เลยแบบว่า โอเคอะ แล้วก็ทำอะไรเรียบร้อยคือเราก็ถอดลูกบอกลุงหลุยคะเดี๋ยวถอดลูกออกก่อนแล้วหนูก็เข้า Google Lens เลยพี่เป้
อืม
เช็คราคา
อืม
แล้วหนูก็ถามยาแดงว่ายาแดงอันนี้มันมาจากไหนอ๋ออันเนี้ยเหรอ อันเนี้ยมันเป็นของเพื่อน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 ยาหวานเขาเอามาจากเวียดนามมากับเรือนาวิกโยธิน โอ้โหหนูได้ยินนี้หนูก็อึ้ง
อืม
โหมันต้องเท่าไหร่วะเปิด Google Lens เช็คราคา30,000ค่ะพี่
อืมๆครับ
ภาพละ30,000สี่ภาพ120,000แบบโอ้โห แพ้ปะวะหนูก็ไม่รู้แหละก็ยังไม่ได้เช็คอะไรเพราะนี่ของยังเก็บไว้ที่บ้านบริษัทเขาอยู่ ก็เข้าไปในบ้านอีกค่ะเจอโต๊ะไม้สักสองตัวเจอโต๊ะโยกตัวหนึ่ง
อืม
เจอสมบัติที่เป็นไม้สักไม้แดงนี่เยอะมากขนเต็มทีเต็มรถอะค่ะตู้ไม้สักตู้เล็กคือของมีราคาทั้งนั้นอะ
ครับ
ที่พีคสุดคือเจอนาฬิกาติดเพชรอยู่ในลิ้นชัก ที่ปิดตาย
อืม
รู้ไหมพี่เป้ก่อนที่หนูจะเอาเจอนาฬิกานั้นทำยังไง หนูว่าอ่ะหนูเจอนาฬิกาแบบเฮ้ยแอมเปิดไม่ได้มันล็อกขนาดนี้วะ เออหนูไม่รู้สิแม่เดี๋ยว หนูลองเปิดแล้วกันเนาะยายแดงก็บอกเอ้ยหวานถ้ามึงอยากจะให้หลานมันนะมึงกระชากเลยให้มันเปิดได้แล้วมึงต้องไปหากุญแจ
อืม
พี่เป้
ครับ
อันนี้แบบ เหงื่อตกเลยนะที่ในใจถ้ามันเปิดได้ขึ้นมานี่ว่าไม่น่ารอดแล้วแหละ ปักเดียวพี่เป้
อืม
หลุดคามือหนูเลยค่ะกระชากออกมา หนูนี่หงายหลังลงไปนั่งกับพื้นเลย
อืมครับ
สะดุ้งเลยอ่ะแบบเฮ้ย ทั้งที่มันแน่นเขาออกไม่ได้แต่หนูกระชากปักเดียวออกเลยอ่ะ
อืมๆ
ก็เจอพวกจดหมายเชิญงานแต่งการนั่นนี่แล้วก็ไปเจอนาฬิกาที่มีเพชรอยู่รอบ หนูแบบไม่อยากจับเลยกู
อืมๆ
เอาไงดีวะ ลุงหลุยมาเอาของไปหน่อยหนูไม่อยากยุ่งเลยมันทำให้หนูอึ้งอะค่ะ
ครับ
มันเป็นนาฬิกาที่เก่ามากแล้วก็มีเพชรรอบ แล้วมันเป็นของแบบ
เออคุณอัน
ของที่แบบพรีเมียม
อะไรที่เป็นสิ่งของพี่ขออนุญาตข้ามไปได้ไหมเพราะมันเยอะเอาเออๆๆๆ
อ่าโอเคทีเนี้ยมันจะใกล้ใกล้จุดพีคแล้วพี่อันเนี้ยแหละ
เออๆครับ
จุดพีคคือของทุกอย่างลงรถหมดเลยพี่เอาขึ้นรถลงรถไปที่บ้านหมด
ครับ
สิ่งที่พีคคือ ตอนที่หนูยืนอยู่บนบ้านนะคะ หนูอะทุกคนขนของลงไปหมดแล้วขึ้นรถไปหมดแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรหรอก
เออ
อยู่ดีๆอะค่ะตรงฝาบ้านมันมีรูปนึงตกลงมาดังปั้ง
ตกเองเหรอ
ตกเองค่ะ
เออเออ
แล้วหนูก็ตกใจก็สะดุ้งหันไปดูเป็นรูปของ สิ่งที่หนูชอบแล้วกัน
อืมครับ
แล้วหนูก็ก้มไปเก็บ ตอนที่หนูเงยหน้าขึ้นมาหนูเจอย่าหวานอยู่ตรงนั้น
เหรอ
เขาอยู่ตรงหน้าหนูแบบประจันหน้าหนูเลย
เออ
พี่เป้หนูขาแข็งแบบสะดุ้งอ่ะแล้วหนูก็หลับตาแบบอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบไม่อยากมองอ่ะไม่รู้ว่าจริงหรือฝาด
อา
แล้วสักพักหนึ่งมันเหมือนมีมือเย็นอะไรลมเย็นๆมาลูบหัวสองสามที
ครับ
แล้วก็พูดว่าเป็นครูให้ได้นะลูก
อืม
หนูแบบ
อุ๊ย อืมครับ
เขาลูบหัวแล้วเขาพูดว่าเป็นครูให้ได้นะลูก
เออๆ
แล้วก็เขาสักพักหนึ่งก็มีลมวูบประมาณหนึ่งแล้วก็หายไปเลยลมมันหายไปแล้วหนูก็ค่อยๆหลีตามองก็ไม่มีอะไร แต่รูปที่หนูได้มานะคะมันเป็นรูปของ เกี่ยวกับดนตรีแหละค่ะ
ครับ
หนูก็เลยแบบ เขาคงอยากให้เราเป็นครูจริงๆแหละ ก็เลยแบบตอนแรกหนูท้อแล้วจะไม่สอบเป็นครูแล้วหนูรู้สึกท้อกับชีวิตในการเป็นครูมากหนูรู้สึกว่าล้มเหลวกับมัน
อืม
แล้วทีนี้เขามาให้กำลังใจอ่ะหนูก็จะลองดูสักครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก่อนจะลงบ้านนะคะหนูกำลังจะเดินลงบ้านเลย
อืม
หนูก็เดินลงบันไดมาแล้วหนูก็หันไปมองหลังหันไปอีกรอบหนึ่งย่าหวานอยู่ตัวเดินอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ครับ
ยืนตรงบันไดยืนอยู่ตรงบันไดแล้วก็ยืนยิ้มให้แล้วก็ bye bye เหมือนโบกมืออะ แล้วก็หายไปต่อหน้าหนูเลย
เออๆ อืมครับ
แล้วก็สุดท้ายก็เอาไปเคลียร์ของเคลียร์อะไรกันเสร็จเรียบร้อยเนาะ
อืม
ก็กลับบ้านขับรถกลับบ้านประมาณชั่วโมงครึ่งก็เพลียกัน เฮ้ย
อืม ครับ
พี่แป๊บนึงนะมันมีคนมาหลังรถหนูมาทุบหลังรถหนูแป๊บนึง
เออเขาคิดว่าเราเปิด ไม่ออกหรือเปล่าติดในรถหรือเปล่า
ไม่พี่แป๊บนึงนะหนูกลัวอยู่แป๊บนึง โอเคมันไปแล้วพี่ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวหนูตั้งสติก่อน
เออๆเออปลอดภัยเปล่า
หนูว่าไม่ได้กลัวผีหนูกลัวคน ไม่เป็นไรพี่หนูจัดการได้หนูจัดการได้
เขาไป
เพราะว่าหนูมีอุปกรณ์ในรถอยู่ไม่ต้องห่วง
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
คนละทึกคนกัน โอเคหนูมีอุปกรณ์ในรถอยู่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วง หนูสู้ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเคมันไปละ
เออๆ โอ๊ย อืมๆ
มันมายืนมองหนูแป๊บนึงมันก็ไปละไม่มีอะไร คือไม่รู้มันจะมาเอาของหลังรถหรือเปล่าเพราะมันมีของอยู่หลังรถอยู่
อ่ะงั้นรีบสรุปเลยเออเออ
สรุปง่ายๆเลยพี่
อืมอืม
หนูกลับบ้านไปหนูฝันอีกแล้ว ย่าหวานเข้ามาหาหนูในฝัน
ครับ
เข้ามาพร้อมกับใครผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกัน
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็คือเป็นยายของแฟนหนูเอง
อืมอืม
เขามาในฝันเขามาหาหนูแล้วบอกว่า ช่วยแฟนหนูด้วยฝากมันด้วย
อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ
แล้วเขาก็บอกเขาไม่เห็นภาพว่าบ้านหลังที่แฟนหนูอยู่มีถึง7 ตน
โอ้โฮ
แล้วเรื่องมันเกิดไปเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยพี่
เออ ครับ
หนูก็เลยจัดไปเลยพี่วันนี้หนูเอามีดหมอมาจากบ้านเลยทำพิธีเรียบร้อย
อืมๆ
อย่าค่อยเล่าวันอาทิตย์หน้าค่ะ
ได้ๆ
แล้วก็สุดท้ายย่าหวานเขาก็เหมือนเข้ามาในฝันเนาะเหมือน feel แบบเขาก็มาให้หนูเห็นเรื่อยๆแบบ feel แบบเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มาสื่อถึงว่าเออเป็นครูให้ได้นะลูกนะอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเหมือนว่าให้กำลังใจค่ะเพราะเขาเนี่ยเขาเห็นถึงความตั้งใจของเราอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่เป้
เออ ครับ เออๆ
ขุมทรัพย์สุดท้ายที่ไม่มีใครขโมยอ่ะเพราะว่ามันมีผีหม้อและยาหวานคุ้มกันอยู่
อืมนี่ไง
และน้ำท่วมมา20 ปีอะเพิ่งมาแห้งเนี่ย
เออนี่ไงกำลังจะบอกอยู่แล้วว่าที่บ้านที่ไม่มีคนอยู่แต่ทำไมของยังอยู่ครบ เออก็คือย่าหวานก็คือเขายังดูแลเขายัง
ใช่ค่ะ
ปกปักรักษา
รักษาใช
เอออยู่ที่บ้านหลั่งนี้รอให้ลูกหลานของเขาอะมาเอาไป
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเขามีตัวตนเขายังอยู่ที่นี่อยู่นะ เขายัง
เมื่อกี้หนูก็เจอกันจะๆเลยตอนเดินออกมาค่ะ
เออๆๆอา
คือที่หนูบอกว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรบางอย่างที่มันอันตรายอยู่ด้วยแหละหนูก็ไม่อยากพูดเนาะ บ้านเช่าหลังนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องต่อไปอะค่ะเดี๋ยวหนูจะเล่าในชื่อเรื่องว่า เลข9ซ่อน7
เออเออได้ได้แล้วก็อะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็น สิ่งของต่างๆคือก็ละไว้บ้างนะน้องอันนะเออเออ
ค่ะ
นะโอเคแล้ว
ได้ได้ค่ะก็คือที่หนูเล่าอ่ะเพราะว่ามันอยากให้เห็นละเอียดว่าเออบ้านหลังนี้มันมีขุมทรัพย์จริงๆนะ
แล้ว เออเข้าใจเข้าใจ
ค่ะก็เรื่องมันก็ ประมาณนี้แหละแต่ว่าจริงๆน่ะหนูก็อยากจะเล่าว่า
โอ้ อืม
มันเป็นช่วงต่อที่ทำให้ต่อจากเรื่องนี้ด้วยเรื่องต่อไปด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเกี่ยวกันเพราะว่าเขาก็มาช่วยหนูเช่นกัน
โอเคได้แล้วตอนนี้อยู่กับใครเนี่ยไม่ถึงว่าตอนเนี้ย ที่บ้านมีคนอยู่ไหม
ตอนนี้หนูอยู่บนตอนนี้หนูอยู่แล้วคนเดียวแต่ว่าจะมีคนอยู่ที่บ้านบ้านแฟนก็มีอยู่สองคน
ในบ้านอะ อ๋อ ยังมีคนอยู่นะแล้วจากรถจากบ้านไกลไหม
ไม่ไกลค่ะนิดเดียวเลยก็คือเดินเข้าไปค่ะหลังนึงถึงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอเคโอเคงั้น ไปเข้าบ้านก่อน เนาะประมาณนี้นะขอบคุณมากคุณอันเพราะว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
เออมัน กลัวกลัว <chuckles> กลัวว่าเออมันเปลี่ยวเปลี่ยวเป็นผู้หญิงด้วยนะขอบคุณมากน้องอันเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องต่อไปนะ
ใช่ ได้ค่ะเรื่องนี้มันยังไม่มันยังอาจจะยังแบบหลายๆอย่างเนาะมันด้วยสถานการณ์
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ามาเป็นให้รู้ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็มีใครที่อยู่ คอยอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยเดี๋ยว part ต่อไปน่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมด เนาะ อาจจะเป็นบทสรุปอะไรอย่างเงี้ยได้น้องอันนะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าหาที่ปลอดภัยกว่านี้นะไม่เอานั่นรถนะเออในบ้านก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นบทสรุป
เนาะ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
เออเออ โอเคโอเคขอบคุณมากน้องอัน
ค่ะค่ะพี่เพชรสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ